สวัสดีครับ ผมตีจากบริษัท Abiz เทคโนโลยีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่งาน Intermac สองพันยี่สิบห้า ครับผม โดย station ที่เรานำมานำเสนอในวันนี้นะครับ เป็น station ของแบรนด์ OPT ครับ One Click Measurement Sensor Smart Flash ครับผม ก็คือสามารถใช้งานง่ายมากๆครับ โดยการที่เราคลิกครั้งเดียวครับผม ตัวเครื่องก็จะทำการวัดขนาดตามโปรแกรมที่เราเซตไว้ได้เลยครับ หรือถ้ากรณีที่เรามีไฟล์ CAD เราก็สามารถดึงไฟล์ CAD Import เข้ามาในตัวโปรแกรม แล้วก็นำชิ้นงานเข้าไปแล้วก็สามารถวัดตามไฟล์ CAD ได้เลยครับผม โดยพื้นที่ที่สามารถวัดได้ครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ ครับผม ตัวกล้องก็จะทำการถ่ายไปในแต่ละช็อตนะครับ จากพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับ ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นภาพที่นำมาต่อกันนะครับผม แล้วก็วัดขนาดให้เรียบร้อยตาม tool ที่เราได้เซตไว้ทางขวามือเลยครับ จะสังเกตว่าตัวไหนที่เราเซตไว้แล้วมีการอ่านไม่ถูกต้องนะครับ ก็จะขึ้นเป็นตัวอักษรสีแดงครับผม นอกเหนือจากนี้ยังมี tool อื่นๆที่สามารถให้ได้เอ่อวัดได้อย่างหลากหลายแบบนะครับผม ก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้ที่บูธของ Abiz นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ Official ของบริษัทได้เลยนะครับสวัสดีขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ